ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีและเลื่อนวิทยฐานะ สายงานบริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายพงศพัฒน์ ยอดเพชร ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านน้ำปาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 วิทยฐานะที่ขอเข้ารับการประเมิน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ คุณวุฒิทางการศึกษา ปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประวัติการรับราชการ ดำรงตำแหน่งครูและครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านปลักไม้ดำ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่โรงเรียนชาตการวิทยา อำเภอชาตการ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยา อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ โดยในปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำปาด อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย รักษาวินัยในตนเอง ยอมรับและปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ กติกา แบบแผนประเพณีที่ดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน ตอนที่ 2 การประพฤติตน ปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ อดทน มุ่งมั่น และยึดมั่นต่อผลสัมฤทธิ์โดยยึดหลักของความคุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีที่ดีงามของสังคมไทย เป็นผู้นำในการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้และให้ข้อมูลข่าวสารของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่ของผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้มีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างประหยัด มีการวางแผนทางการเงิน การออม ในรูปแบบของการทำประกันชีวิต กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการครู และเงินออมทรัพย์ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทำอาชีพเสริม และมีรายได้ระหว่างเรียน ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือเข้าร่วมกิจกรรมของทางวิชาชีพและวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ นำความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการปฏิบัติราชการ พัฒนาวิชาชีพ และเป็นผู้นำทางวิชาการ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรี และยกย่องเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู ให้เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย โดยการประพฤติตนเป็นแบบอย่างและเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีของข้าราชการครู นักเรียน ชุมชน และสังคม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ถ่ายทอดความรู้ และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง และหวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือผู้เรียนผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างเท่าเทียม ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ นวัตกรรม และพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามแบบแผน พฤติกรรม จรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของส่วนตน ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความรู้ ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา การวางแผนการพัฒนาการจัดการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา โดยสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการตามแผนการพัฒนาการศึกษาอย่างเป็นระบบ ร่วมประชุมจัดทำคำสั่งมอบหมายงานตามโครงการและกิจกรรมที่กำหนด และนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจและเป้าหมายของสถานศึกษา ครอบคลุม และภารกิจของสถานศึกษา จัดสรรทรัพยากร ส่งเสริมสนับสนุน และมีการควบคุมภายในอย่างเป็นระบบ การบริหารวิชาการ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความครบถ้วน ถูกต้อง สมบูรณ์ สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และสังคม โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการวัดผลและประเมินผล ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย ส่งเสริมการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ทางการศึกษา มีการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานตามปฏิทินดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน เพื่อรองรับการประเมินคุณภาพภายนอก การจัดทำรายงานประเมินตนเอง และติดตามประเมินผล เผยแพร่ และนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาการจัดการสถานศึกษา การบริหารงบประมาณ จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ มีการระดมทรัพยากรเพื่อนำมาใช้ในการจัดการสถานศึกษา โดยได้ใช้งบประมาณตรงตามกรอบและวัตถุประสงค์ ตรงตามระเบียบ คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งรายงานการใช้งบประมาณให้เป็นปัจจุบัน การบริหารงานบุคคล ได้ดำเนินการบริหารงานบุคคลให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ ส่งเสริมสนับสนุนในกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยส่งเสริมให้คณะครูได้พัฒนาตนเองในด้านการจัดการเรียนการสอน การขอมี การเลื่อนหรือคงวิทยฐานะ ตามหลักเกณฑ์ วPA โดยเป็นไปอย่างต่อเนื่อง การบริหารทั่วไป ร่วมวางแผนและดำเนินการพัฒนาอาคารสถานที่ อาคารเรียน อาคารประกอบ จัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เป็นบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ จัดสรรทรัพยากร ดูแลบำรุงรักษา ยึดหลักความประหยัด ถูกต้อง คุ้มค่า และปลอดภัย ส่งเสริมให้คณะครู และนักเรียนมีส่วนร่วมจัดระบบบริหารกิจการนักเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% ทั้งในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 โดยจัดทำสารสนเทศอย่างเป็นระบบ วางแผน และจัดระบบงานธุรการ โดยใช้เครือข่ายเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพ เป็นแบบอย่างที่ดีในการส่งเสริมให้คณะครูเข้าร่วมชุมชนสัมพันธ์ เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชนและโรงเรียน ได้มีการนำนวัตกรรมทางการศึกษานำมาใช้ในการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมอย่างเหมาะสม โดยสอดคล้องกับวงจรคุณภาพ PDCA และภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการติดตาม ประเมินผล รายงานผล และนำผลที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการ ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานศึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในลักษณะเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การประมวลความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ รวมไปถึงระเบียบ แนวปฏิบัติ กฎหมาย ที่เกี่ยวข้องในการบริหารสถานศึกษา ประเมินความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพ มีการเผยแพร่เอกสารทางวิชาการ ที่เป็นความร่วมมือทางวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ นำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำคู่มือการบริหารตามขอบข่ายการบริหารงานสถานศึกษา การให้การบริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยร่วมประชุมสัมมนา เข้าร่วมเป็นวิทยากร ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการ ทั้งในระดับเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หรือระดับจังหวัด ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลามาให้ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ขอบคุณทุกคำชี้แนะ และจะนำไปปฏิบัติราชการและพัฒนางานในหน้าที่ เพื่อให้บังเกิดผลดีแก่นักเรียน คณะครู โรงเรียน และชุมชนสืบต่อไป